จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแก๊งเด็กเนิร์ดได้รับพลังวิเศษจากพระเจ้า คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Signal ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วไปรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ 3 เพื่อนรัก คนแรกเขามีชื่อว่านิกและเพิ่งจะประสบอุบัติเหตุเลยทำให้ขาของเขาไม่สามารถใช้การได้ชั่วคราว คนต่อไปเธอมีชื่อว่าเฮรี่และเป็นแฟนสาวของนิกที่รักเขาเป็นอย่างมาก และคนสุดท้ายก็คือโจนาหนุ่มเนิร์ดใส่แว่นที่มีความฉลาดที่สุดในกลุ่ม และทั้ง 3 คนก็เป็นนักศึกษาของ MIT มหาลัยเทคโนโลยีชื่อดังที่เข้ายากที่สุดของอเมริกา จนอยู่มาวันหนึ่ง พวกเขาก็ได้รับอีเมลจากแฮกเกอร์ที่ใช้ชื่อว่า Nomad มันขู่ว่าจะแฮกระบบของ MIT และปลดพวกเขาออกจากสภาพนักศึกษา ในตอนแรกพวกเขาก็คิดว่าคงจะเป็นเกรียนคีย์บอร์ดทั่วๆไป จนกระทั่งโนแมดได้เจาะเข้ามาในโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่ง และแคปภาพจากกล้องส่งมาล้อเลียนพวกเขา และนั่นก็เป็นการดูถูกนักศึกษาระดับหัวกะทิเป็นอย่างมาก พวกเขาเลยส่งอีเมลกลับไปว่า พวกเราจะตามหาแกให้เจอ พร้อมกับเปิดตัวดักข้อมูล เพื่อหา IP address ของ Nomad จากนั้นก็ใช้ IP ที่ได้มาค้นหาตำแหน่งของมัน จนได้เจอว่าอีเมลถูกส่งมาจากรัฐเนวาดา พร้อมกับตำแหน่ง GPS อย่างครบถ้วน ทั้ง 3 จึงไม่รอช้า พวกเขารีบขนของขึ้นรถและออกเดินทางไปยังที่นั่นในทันที ซึ่งระยะทางก็ไกลถึง 4,000 กิโล หรือเรียกว่าต้องขับรถข้ามประเทศกันเลยทีเดียว โจนาได้บอกว่า งั้นพวกเราก็ถือโอกาสนี้ แวะเที่ยวไปด้วยเลยดีกว่า และดูเหมือนว่าทุกคนจะชอบใจกับแผนนี้เป็นอย่างมาก จนกระทั่งโนแมดได้ส่งภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้พวกเขา เพื่อจะโชว์ว่ามันสามารถแฮกกล้องสาธารณะได้ และเป็นการบอกแบบไกลๆว่ามันรู้ว่าทั้ง 3 คนกำลังจะทำอะไร เฮรี่ได้ถามว่าเราจะไปตามหามันจริงๆใช่ไหม เพราะเธอรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก โจนาได้บอกว่าถ้าเราตามหามันเจอ และเอาเรื่องของมันมาเขียนเป็นงานวิจัย รับรองได้เลยว่าเราจะได้เกียรตินิยมทุกคนอย่างแน่นอน จนกระทั่งพวกเขาแวะมาเติมน้ำมัน นิกก็อาสาลงไปซื้อกาแฟให้ แม้ว่าขาของเขาจะยังไม่หายดีก็ตาม ซึ่งความพยายามที่มากไปของนิกก็ทำให้เขาสะดุดล้ม เฮรี่และโจนาเลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือ แต่ดูเหมือนว่านิกจะรู้สึกอายซะมากกว่า และเดินกลับเข้าไปซื้อกาแฟอีกครั้ง ด้วยความเป็นห่วง เฮรี่ได้ตามเข้ามาปลอบใจ แต่นิกก็ไม่ต้องการมัน เพราะเขาสามารถดูแลตัวเองได้ และนั่นก็กลายเป็นจุดแตกหักระหว่างทั้งคู่ นิกได้ตัดสินใจบอกเลิกเฮรี่ เพราะหมอบอกว่าขาของเขา มันไม่มีทางหายเป็นปกติแล้วนั่นเอง และที่สำคัญเขาไม่อยากจะเป็นตัวถ่วงสำหรับชีวิตของเธอ และแม้ว่าเฮรี่จะพยายามขอร้องสักเท่าไหร่ แต่นิกก็ยังคงยืนยันคำเดิม สถานการณ์บนรถจึงเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทั้งเรื่องแฮกเกอร์ และความรักในเวลาเดียวกัน 2 วันต่อมาโจนาก็ดู GPS และบอกว่าจุดหมายอยู่ห่างอีกไม่ถึง 30 กิโลเท่านั้น พวกเขาได้มาตามทางที่ map บอกเอาไว้ แล้วมันก็พาลึกเข้าไปในทะเลทรายที่ไม่มีแม้กระทั่งไฟบนถนน และจุดหมายก็อยู่ตรงหน้าพวกเขา มันเป็นแค่กระท่อมเก่าๆหลังหนึ่งที่ไม่น่าจะมีใครอาศัยอยู่ด้วยซ้ำ ทั้งสองได้เข้าไปสำรวจดูข้างใน โดยปล่อยให้เฮรี่รออยู่บนรถและเมื่อสำรวจไปได้สักพัก พวกเขาก็ไม่พบกับสิ่งผิดปกติอะไร ก่อนที่เสียงกรีดร้องของเฮรี่จะดังขึ้น และเมื่อตามออกมาดูข้างนอก เธอก็ได้หายตัวไปเสียแล้ว พร้อมกับวิทยุที่เปลี่ยนช่องสลับไปมาไม่ยอมหยุด ทั้งสองเลยช่วยกันออกตามหาเธอ ก่อนที่จะพบว่าเฮรี่ได้ถูกบางอย่างยกให้ลอยขึ้น และตามมาด้วยแสงสว่างจ้าที่ทำให้นิกหมดสติไป เขาฟื้นขึ้นอีกครั้งด้วยอาการมึนงง และพบว่าตัวเองกำลังถูกเข็นเข้าไปในห้อง และชายที่อยู่ตรงหน้าของเขาก็มีชื่อว่าด็อกเตอร์เดมอนที่อธิบายว่า ตอนนี้คุณกำลังอยู่ใน Area 51 สถานที่วิเคราะห์สิ่งมีชีวิตจากต่างดาว และนิกจะต้องถูกกักตัวอยู่ในสถานที่แห่งนี้ เพราะเขาติดเชื้อโรคจากเอเลี่ยนมานั่นเอง ซึ่งก็ทำเอานิกถึงกับอึ้งจนพูดอะไรไม่ออก ก่อนที่เลือดกำเดาของเขาจะไหลออกมา ดร.เดมอนเลยหยุดการสนทนาไว้เท่านี้ และส่งให้นิกกลับไปพักผ่อนในห้อง โดยมีนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ คอยจับตาดูเขาอยู่ตลอดเวลา วันต่อมานิกที่พักฟื้นจนอาการดีขึ้น ก็ถูกเข็นกลับไปที่ห้องสอบสวนอีกครั้ง ซึ่งในระหว่างทางเขาก็เห็นเข้ากับห้องที่กำลังทำความสะอาด และรู้ได้ในทันทีว่าที่นี่คงจะไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน ก่อนที่จะได้พบกับเฮลี่ที่นอนโคม่าอยู่บนเตียง นิกเลยจะขอเข้าไปดูอาการของเธอ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่อนุญาต และพาเขามาส่งให้กับเดมอน คำถามแรกที่นิกถูกถามก็คือ พวกคุณตามสัญญาณของอะไรมา นิกเลยตอบไปตามความจริง ว่าพวกเขากำลังตามล่าแฮกเกอร์ที่ชื่อว่าโนแมด ดร.เดมอนเลยบอกว่าผิดแล้ว ตำแหน่งที่พวกคุณตามมานั้น มันไม่ใช่แฮกเกอร์ พร้อมกับเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดให้เขาดู และเมื่อซูมเข้าไปใกล้ๆ ก็ได้เห็นเข้ากับใบหน้าของเอเลี่ยนทำเอานิกถึงกับอึ้งเป็นรอบที่สองเพราะตำแหน่งที่พวกเขาตามมานั้น มันกลายเป็นสัญญาณจากต่างดาวนั่นเอง ก่อนที่นิกจะได้ยินเสียงของโจนาผ่านทางช่องลม นิกเลยเล่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง ทั้งสองจึงช่วยกันวางแผนเพื่อที่จะหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ วันต่อมา ดร.เดมอนก็ได้ทำการทดสอบสติปัญญาของนิก และพบว่าเขามี IQ ที่เพิ่มสูงขึ้น นิกจึงใช้ความสามารถนี้ให้เป็นประโยชน์ เขานำเศษขนมปังมาบดให้ละเอียด แล้วเอาไปพ่นใส่ปุ่ม password ที่ประตู และถ้ามีใครมาเผลอใส่รหัส เขาก็จะรู้ว่าตัวเลขไหนที่หายไป ไม่เพียงเท่านั้นนิกยังสามารถจดจำทุกอย่างได้เป็นอย่างดีจนเขาสามารถวาดแบบแปลนของสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาได้ระหว่างนั้นก็มีการทดสอบสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกแต่ความดุร้ายของมันก็ทำให้หนีออกมาจากห้องทดลองได้สำเร็จตามผนังจึงเต็มไปด้วยรอยเล็บของมันที่แสดงให้เห็นถึงพลังอันร้ายกาจนิกเลยใช้ช่วงชุลมุนนี้แอบลากเตียงของเฮลี่หนีออกไปด้วยกันและเมื่อเขามาถึงที่ประตูทางออกสุดท้ายนิกก็ต้องใส่รหัสผ่านเพื่อเปิดออกไปแต่ความสูงของมันก็มีมากกว่าประตูบานอื่นๆจนนิกไม่สามารถเอื้อมมือไปกดมันได้ก่อนที่จะถูกด็อกเตอร์เดมอนตามมาจับตัวเขาไปและเมื่อนิกฟื้นขึ้นอีกครั้งก็ได้พบกับเฮลี่ที่นอนอยู่ในห้องเดียวกันเขาได้ยื่นมือออกไปเพื่อสัมผัสเธอแต่กลับถูกคนพวกนั้นปัดมือออกนิกที่รู้สึกไม่พอใจเลยพยายามจะดิ้นให้หลุดออกและมันก็ทำให้เขาได้พบกับสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะขาทั้งสองข้างที่ได้รับบาดเจ็บในตอนนี้มันได้กลายเป็นขาจักรกลที่เขาสามารถลุกและเดินได้อีกครั้งและด้วยความที่นิกอยากจะหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้เขาเลยลองใช้ขาใหม่ถีบประตูห้องทดลองจนแตกกระจายและลากเตียงของเฮลี่เพื่อพาเธอหนีออกไปด้วยกันซึ่งในครั้งนี้นิกก็ไม่จำเป็นต้องใส่รหัสผ่านอีกต่อไปเพราะขาที่ทรงพลังของเขาสามารถถีบประตูทุกบานให้เปิดออกได้จนเมื่อมาถึงที่ลิฟต์ทางออกดร.เดมอนก็ได้มาห้ามเอาไว้เขาเตือนว่าอย่าขึ้นไปเลยข้างนอกมันอันตรายแต่นิกก็ไม่สนใจเขายกเท้าขึ้นขู่เดมอนและประตูลิฟต์ก็ปิดลงและเมื่อทั้งคู่หนีออกมาข้างนอกได้สำเร็จพวกเขาก็พากันเดินไปตามถนนและได้รับความช่วยเหลือจากหญิงชราที่ขับรถผ่านมาพอดีนิกเลยขอติดรถของเธอไปลงที่ไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุดซึ่งหญิงชราก็ใจดีขับรถมาส่งพวกเขาที่ปั๊มน้ำมันนิกที่เห็นอาการของเฮรี่ก็พาเธอไปนอนพักในรถบรรทุกและเขาก็เข้ามาในร้านสะดวกซื้อเพื่อโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือแต่ทันใดนั้นรถบรรทุกก็ได้ขับออกไปนิกจึงต้องวิ่งตามมันเพื่อหยุดคนขับเอาไว้ซึ่งขาจักรกลของเขาก็สามารถวิ่งได้อย่างรวดเร็วจนขึ้นมาตีคู่ได้สำเร็จก่อนที่เฮรี่จะแอบขโมยอาวุธและไล่ให้คนขับลงจากรถทั้งคู่เลยมียานพาหนะที่ใช้สำหรับเดินทางต่อระหว่างนั้นดร.เดมอนก็ออกตามล่าตัวทั้งคู่เขาจัดการกับหญิงชราเป็นคนแรกและตามมาด้วยคนขับรถบรรทุกเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อแพร่กระจายออกไปกลับมาที่ทั้งสองคนพวกเขาได้พบว่าถนนข้างหน้าถูกตัดขาดและไม่สามารถไปต่อได้นิกเลยต้องวนรถเพื่ออ้อมไปอีกทางหนึ่งและได้พบกับบ้านที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ทั้งสองเลยพากันเข้าไปพักผ่อนในบ้านหลังนี้เพื่อวางแผนว่าจะเอายังไงต่อไปก่อนที่จะได้พบกับโจนาที่แอบอยู่ในบ้านหลังนี้เช่นกันโจนาได้เล่าให้ฟังว่าที่เขาหนีออกมาได้เพราะมีคนในองค์กรแอบช่วยเหลือเขาเลยเดินข้ามทะเลทรายจนเจอเข้ากับบ้านหลังนี้ไม่เพียงเท่านั้นแขนทั้งสองข้างของโจนาก็ถูกดัดแปลงจนกลายเป็นแขนจักรกลที่มีกำลังมหาศาลซึ่งรอยเล็บตามผนังก็คือฝีมือของเขานั่นเองส่วนเฮลี่ที่กำลังนอนหลับนิกก็เห็นว่าที่ด้านหลังของเธอได้ถูกดัดแปลงไปด้วยเช่นกัน ในตอนเช้าทั้งสามจึงออกเดินทางกันต่อและเมื่อขับรถไปได้สักพักก็เจอเข้ากับด่านตรวจที่พวกของเดมอนตั้งด่านสกัดจับพวกเขาเอาไว้โจนาเลยรีบกระโดดลงจากรถและเข้าไปข้างในฐานของพวกมันเพื่อใช้แล็ปท็อปส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือแต่พวกทหารก็ได้ยิงระเบิดเข้ามาทำให้ป้อมพังยับจนไม่เหลือชิ้นดีแต่โจนาก็ยังรอดชีวิตมาได้เขาใช้แขนจักรกลที่ได้มาชาร์จพลังและซัดเข้าไปใส่ที่เสาล็อกล้อทำให้นิกสามารถพาเฮลี่ขับรถหนีออกไปได้โจนาจึงใช้พลังเฮือกสุดท้ายที่เหลืออยู่ทุบลงไปที่พื้นอย่างแรงจนทำให้เกิดแผ่นดินไหวและพวกทหารก็ถูกจัดการไปพร้อมกับเขานิกและเฮลี่จึงเสียใจเป็นอย่างมากกับการเสียสละของเพื่อนรักแต่ทั้งคู่ก็ไปไหนไม่รอดอยู่ดีเพราะด็อกเตอร์เดมอนได้ดักอยู่ข้างหน้าของพวกเขาแล้วนิกเลยจำเป็นต้องขับรถฝ่าออกไปแต่กลับถูกตะปูเรือใบทำให้รถของพวกเขาเสียศูนย์และก่อนที่เฮลี่จะถูกพวกมันจับไปเธอก็บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอก็จะรักเขาไม่เปลี่ยนแปลงนิกที่หมดสิ้นหนทางเลยจำเป็นต้องเจรจากับด็อกเตอร์เดมอนและทำให้เขาสังเกตเห็นว่าถ้านำคำว่าเดมอนมาเขียนกลับหลังจะกลายเป็นคำว่าโนแมดแฮกเกอร์ที่พวกเขากำลังตามล่านั่นเองด็อกเตอร์เดมอนเลยสารภาพว่าเขาเป็นคนส่งอีเมลพวกนั้นเองเพื่อล่อให้พวกโง่อย่างแกมาติดกับและใช้เป็นหนูทดลองเพื่อพัฒนาอาวุธชิ้นใหม่ขึ้นมานิกที่รู้ความจริงว่าทุกสิ่งมันคือเรื่องโกหกมันก็ทำให้เขาโกรธเป็นอย่างมากจนขาจักรกลมีเส้นสีแดงปรากฏขึ้นมานิกได้พุ่งตรงไปข้างหน้าด้วยความเร็วจนทำให้โซนิกบูมเกิดขึ้นและเขายังพุ่งทะลุกำแพงที่มองไม่เห็นออกไปจนมาโผล่อยู่ที่โลกอีกใบหนึ่งด้วยความมึนงงนิกเลยหันกลับมาดูด้านหลังและได้พบกับด็อกเตอร์เดมอนที่ถอดหมวกกันเชื้อออกมาและเผยให้เห็นว่าเขาก็เป็นมนุษย์จักรกลเช่นเดียวกันทำเอานิกที่ได้รู้ความจริงถึงกับอึ้งเป็นรอบที่3และเมื่อเขามองออกไปด้านนอกก็พบว่าตัวเองกำลังลอยอยู่นอกอวกาศบนยานแม่ของเอเลี่ยนที่ห่างไกลจากโลกหลายล้านกิโลและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือโนแมดนั้นก็คือด็อกเตอร์เดมอนที่ส่งอีเมลไปล่อพวกร้อนวิชาอย่างพวกเขาและเอามาทำการทดลองกักขังเอาไว้ในโลกเสมือนจริงเพื่อทดสอบพละกำลังและสติปัญญาของทุกคนซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้ว่าพลังที่หลังของเฮรี่นั้นคืออะไรและมันก็อาจจะพาพวกเขาทั้ง3คนให้กลับมาสู่โลกอีกครั้งก็เป็นได้หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 6.0 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 61% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ